สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนมาทำขนมปังเนยกระเทียมกันนะคะ สิ่งที่ต้องใช้เลยก็คือแป้งขนมปังค่ะ เราอยากให้ขนมปังมันนุ่มด้วยนะคะ เราก็จะใส่ตัวแป้งเค้กลงไปเพิ่มค่ะ โดยแป้งเค้กเนี่ยจะใช้ประมาณหนึ่งในสี่ของแป้งขนมปังนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ตวงน้ำตาลลงไปเพิ่มค่ะ ส่วนผสมที่เป็นของแห้งเนี่ยสามารถตวงรวมกันไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาตวงนมจืดนะคะ วันนี้ที่เราทำเนี่ยจะทำได้ขนมปังประมาณห้าลูกนะคะ เป็นไซส์พอดีพอดี เก็บไว้ทานในครอบครัว ถ้าเกิดใครเนี่ยจะทำขายจะต้องเพิ่มสูตรนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่เหมาะกับการที่จะทำในบ้านค่ะ หลังจากที่เราตวงนมเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มตีแป้งกันเลยค่ะ ปิดฝาเครื่องตีแป้ง แล้วก็เปิดเครื่องได้เลย ตีให้ผงแป้งอะค่ะ กับน้ำตาลเขารวมตัวกันก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆใส่นมลงไปค่ะ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ ตัวนมเนี่ยเขาก็จะไปจับกับตัวแป้งนะคะ ทำให้เขารวมตัวกันเนาะ หลังจากที่เราค่อยๆใส่นมไปแล้วนะคะ เราก็จะมาตวงยีสต์ค่ะ ยีสต์ที่เราใช้เนี่ยใช้ประมาณสามกรัมนะคะ ใช้เป็นซองแบบนี้แล้วสะดวกดีมากๆเลยค่ะ เราเคยซื้อซองใหญ่ๆแล้วแบบพอเราไม่ค่อยได้ทำอ่ะ มันก็หมดอายุนะคะ ก็เลยใช้เป็นซองสะดวกกว่า เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ เราใส่เกลือประมาณสองกรัมนะ คือถ้าเกิดใครใช้เนยจืดอะค่ะ จะต้องเพิ่มเกลือหน่อย อาจจะเป็นสี่กรัมก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราอะใช้เนยเค็ม ก็เลยลดเกลือลง เลยใช้เกลือประมาณสองกรัมค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาตวงเนยเค็มค่ะ จังหวะที่ใส่เนยเค็มเนี่ยเราต้องรอให้ขนมปังโครงสร้างเขาขึ้นตัวก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่ไปตอนที่แบบแป้งเขายังไม่จับตัวกันดีอ่ะ มันจะทำให้ตัวไขมันนะคะ มันจะทำให้แป้งเนี่ยไม่ขึ้นรูปนะคะ คือโครงสร้างของแป้งอ่ะเขาจะไม่ขึ้นเป็นฟิล์ม แล้วมันก็จะทำไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนในการเช็คฟิล์มของขนมปังนะคะ ได้ประมาณนี้ก็โอเคเลย เสร็จแล้วก็พักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงให้เขาขึ้นประมาณหนึ่งเท่าค่ะ เราจะพักไว้ในโถนี้เลยแหละ เสร็จแล้วก็เตรียมตัวมาโรยแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องเขามานวดเนาะ นี่ขึ้นฟูประมาณหนึ่งเท่านะคะ อันนี้แบบน้องบวมเป่งน่ารักมากเลยเนาะ แล้วก็น้องนุ่มมากๆเลยค่ะ เราเนี่ยจะเอาน้องเขามานวดๆแล้วก็ไล่อากาศออกนะคะ หลังจากไล่อากาศออกแล้วเราก็จะตัดค่ะ ตัดก้อนหนึ่งประมาณหกสิบกรัมค่ะ แล้วก็ขึ้นรูปไว้หลวมๆนะคะ ก็คือทำให้น้องเขากลมๆ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยให้ตึงๆนะคะ ทำทั้งหมดให้เหมือนกันเลย ที่ทำมาได้เนี่ยจะได้ประมาณแบบ หกเจ็ด ลูกเนาะ แล้วก็ได้อันเล็กมาลูกหนึ่ง จากนั้นก็คลุมแป้งไว้นะคะ คลุมแป้งไว้อีกหนึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวมาขึ้นรูปจริงกันเลยค่ะ เราพูดผิดตอนแรกเนาะ ที่บอกว่าทำได้ประมาณห้าลูก สรุปได้ประมาณเจ็ดลูกกับอีกลูกเล็กนิดนึงนะ อ่า อันนี้คือการขึ้นรูปจริงแล้วนะคะ เราก็จะมาทาไข่กับนมจืดค่ะ อันนี้ส่วนผสมของไข่ค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าเพื่อนๆใช้อาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ เราจะมาทำเนยกระเทียมกัน ระหว่างที่เราเอาขนมปังเข้าไปอบเนาะ ก็ใช้เป็นเนยกระเทียม พาเมซานชีสค่ะ และเดี๋ยวเราจะใส่วิปครีมลงไปด้วย นี่ ตัวเนยกระเทียมเนี่ยมันจะได้ไม่ข้นมากจนเกินไปค่ะ เราจะได้ทาง่ายแล้วก็เพิ่มความนัว หลังจากนั้นใส่ออริกาโน่ลงไปค่ะ ตามใจชอบได้เลยนะ ตัวที่ขนมปังที่เราอบอะค่ะ จะใช้ไฟ สองร้อย องศา แล้วก็อบเป็นเวลา สิบสอง นาทีค่ะ ประมาณนี้ เราผสมเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นขนมปังที่เราอบเสร็จเนาะ เราให้ขนมปังแบบว่าหายร้อนนะคะ แล้วเราก็นำมาตัด แล้วก็ทาเนยกระเทียมเข้าไปได้เลยค่ะ ทาตรงตรงจังหวะที่เราตัดนี่แหละทุกคน เขาจะซึมเข้าไปในเนื้อขนมปังนะ หลังจากที่เราทาเสร็จเดี๋ยวเราจะไปอบอีกรอบนึงค่ะ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปอบอีกครั้ง อบประมาณ สองถึงสาม นาทีให้เนยละลายค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้อร่อยมากๆเลยสูตรนี้ลองไปทำกันดูนะคะ ใช้กระเทียมสับจริงๆ หอมอร่อยมากๆ กินแล้วเพลินมากค่ะทุกคน บอกเลยที่ทำไว้ ห้าหก ลูกเนี่ยแป๊บเดียวหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะบีข้างในให้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ น่าทานมากๆเลยค่ะ ขนมปังกระเทียมเนี่ย กินเมื่อไหร่ก็อร่อยนะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆ ทำแล้วอย่าลืมแท็กมาด้วยนะ